อันนี้ถามจริงถ้าเกิดในโลกนี้ไม่เหลือใครแล้วเนี่ยเหลือหนูกับพี่สองคนอะหนูกับพี่ทำผัวไหม
ตอบยากมาก
ตอบตอบเลยเอาไม่เอาพี่เป็นคนชัดเจน
หนูได้ข่าวว่าลุงไม่ค่อยอาบน้ำ
ลุงพ่อของนี่ โอเคคุยกับมันเลยใครก็ได้บ้างคุยกับมันก่อน
มึงจีบคนไม่เป็นเนี่ยมึงซื้อซะเคยอ่ะ ใช่ไหม
น้องซื้อได้ไหมครับเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ให้ไปติดต่อให้เพื่อน
อะไรเนี่ยพี่เบิร์ด
ติดต่อให้เพื่อน
เออ
ไอ้ไอ้เขาว่าผู้ชายหำใหญ่หูสีตึงติ
ฮะ
เขาว่าผู้ชายหำใหญ่หูสีตึงติ
ฮะ
ผู้ชายหำใหญ่อะหูสีตึงติ
โอ้ยจะบอกยังดอก ฮะ
ผู้ชายหำใหญ่แหมเขาว่าสิหูสีตึงติ
ฮะ
หูแหมหูแหมหูมันตึงติผู้ชายหำใหญ่แหม
โอ้ยจะบอกยังดอก
ผมเคยคบผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแต่ว่าครอบครัวเขากีดกัน
พ่อแม่เหรอคะ
ผัวเขากีดกัน
ครับ
ที่บ้านมีต้นไม้หรือเปล่าครับ
มีค่ะ
กลับไปตัดนะครับ
ทำไมฮะ
จะได้เริ่มต้นใหม่กับผม
ที่ห้องเราไม่มีชิงช้านะมีแต่เราเนี่ยแหละโยกได้เหมือนกัน
พี่เลิกกับแฟนพี่ทำไมอ่ะ
แม่ให้เลิก
ทำไมอ่ะ
แม่บอกว่ามันเป็นผู้หญิงกลางคืน
เป็นผู้หญิงกลางคืนแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
กลางวันมันเป็นผู้ชาย
เอามันไหมคะ
ลองไหมล่ะ
คบกับเราไหมล่ะเธอก็ไม่ต้องทำอะไรนะเราก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันดูซิจะเอาเฮียอะไรแดก
แม้เวลาสิผ่านไป เดือนเพ็ญก็สิแต่งงานไปแล้ว แต่บ่ไหมไทยทำใจลืมบ่ได้ ทุกครั้งที่เห็นสาดนอนหมอนมุ้ง เคยได้ใส่ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันทำใจบ่ได้ ทำไม ทำไม แม่ค้า เราขาวจากแปดลังเนี่ย มันบ่สามารถที่สิ เฮ็ดจังใดอ่ะ เป็นบักขี้เหลาแล้ว
จากมันแว่นมันกำมีอย่าง เที่ยวหลังมาทาง
บ่แม่นแว่นกำดอกมึงหันแม่นบ่รอ
มาไม่ดู
มึงบ่รอ
อืม
เอาหมวกกูขึ้นมาเลยนี่
เอากูขอซะ
บ่กูซื้อมาแพง
ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร ฉันไม่รู้ว่าแกต้องการอะไร แต่ฉันจะตามหาแกให้เจอ แล้วฉันจะฆ่า จะทำอะไรนะ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ ขอโทษครับ ผมโทรผิด